ครับเรามองว่าทองคำอาจจะปรับฐานไม่แรงครับคุณกีตาร์เพราะว่านักลงทุนยังเชื่อนะครับว่าเดี๋ยวครึ่งปีหลังเนี่ยยังไงก็ตามเถอะเฟดจะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับรวมทั้งยังมีสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศในหลายภูมิภาคนะครับ
ค่ะ อืม
ยังประคับประคองแล้วก็พยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้นะครับล่าสุดเลยครับการเลือกตั้งในฝั่งรัสเซียประธานาธิบดีปูตินมีคะแนนนำแล้วก็มีโอกาสดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีต่ออีกสมัยหนึ่งนะครับ การที่การเมืองในฝั่งรัสเซียโดยเฉพาะคุณปูตินเนี่ยยังคงได้คะแนนเสียงต้องพูดง่ายๆว่าอย่างถล่มทลายนะครับทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะรุนแรงแล้วก็ตึงเครียดมากขึ้นครับ ความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่มีโอกาสที่จะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับเรามองว่าจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อทิศทางราคาทองคำแล้วก็กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยกระตุ้นให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางรัสเซียธนาคารกลางจีนยังคงถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติมครับ ประกอบกับในปลายปีนี้นะครับจะมีการเลือกตั้งในฝั่งสหรัฐครับภาพดังกล่าวเนี่ยมองว่าสถานการณ์ความผันผวนทางการเมืองในฝั่งสหรัฐนะครับน่าจะเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้มีความเสี่ยง ต่อการดำเนินนโยบายการเงินนโยบายการคลัง ในฝั่งสหรัฐนะครับ ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับในส่วนของศึกการเลือกตั้งเบื้องต้นหรือเราเรียกกันว่า Super Tuesday เนี่ยปรากฏว่าผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในรอบนี้มีความชัดเจนนะครับก็คือ ตัว อดีตประธานาธิบดีทั้งสองท่านก็คือทั้งคุณโจไบเดนแล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เวียนกลับมา กระทบไหล่กันหรือว่าเวียนกลับมา ขับเคี่ยวกันอีกรอบนะครับทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งไบเดนหรือทรัมป์นะครับตลาดมองครับว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะส่งผลดีต่อภาพเศรษฐกิจของสหรัฐทั้งคู่นะครับเพราะคุณไบเดนก็อายุเยอะส่วนคุณทรัมป์เนี่ยก็มีคดีติดตัวหลายคดีทีเดียวนะครับแม้ว่าจะได้เลือกขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแต่ก็อาจจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีได้อย่างสมเกียรติหรือไม่สามารถปฏิบัติงานได้ถ้าศาลเนี่ยมีการตัดสินหรือพิจารณาว่าคดีอาญาที่ทรัมป์ติดตัวอยู่เนี่ย ส่งผลให้เขาไม่สามารถ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้หลายคนยังวิตกกังวลต่อสถานการณ์การเมืองในฝั่งสหรัฐเราจะเห็นค่อนข้างชัดครับว่าทองคำในเดือนมีนาคมมีสัญญาณของการพุ่งทะยานแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นการเหวี่ยงตัวขึ้นของทองคำในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยมีแกลบความกว้างนะครับจากระดับต่ำสุด 2,039 ขึ้นไป high 2,195 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มีความกว้างถึง 156 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แม้ว่าในระยะสั้นเนี่ยจะมีแรงขายหรือราคาอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาบ้าง แต่ก็ต้องบอกว่าแรงขายหรือการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างจำกัดจากช่วงการปรับตัวขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังจากนักลงทุนทราบผล การเลือก ผู้แทนของพรรคเดโมแครตแล้วก็พรรครีพับลิกันที่เราเรียกกันว่า Super Tuesday นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่า ความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลบวกกับทองคำในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามีปัจจัยลบ กดดันในส่วนของตัวราคาทองคำเราก็เลยมองว่าช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคานะครับ ก็เราจะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในช่วงกลางดึกของคืนวันพุธตามเวลาประเทศไทย ก็จะทราบผล เกี่ยวกับในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับ ประมาณตีหนึ่งจะมีการเปิดเผยตัว Economic Projection หรือการคาดการณ์ภาพโดยรวมของเงินเฟ้อ GDP แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจ รวมทั้งอัตราการว่างงานในเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ แล้วก็ตีหนึ่งครึ่งเนี่ยจะมีประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลออกมาแถลงการณ์ ดังนั้นเนี่ย วันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธทั้งวันเลย ก็ยังมีเวลาเทรดหรือเวลาลงทุน พูดง่ายๆว่าประมาณ 3 วันนะครับ กว่าจะรู้ผลจริงๆเนี่ยก็กลางดึกของคืนวันพุธแล้ว เราก็เลยมองว่าช่วงเวลานี้อาจจะเห็นทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาก่อน แต่ก็คิดว่าอาจจะย่อไม่เยอะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะต้องเป็นจังหวะของการลงทุนระยะสั้น หรือเป็นลักษณะของการปรับพอร์ตการลงทุน เพื่อรับผล การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ครับ